รายการนี้นะครับเป็นชุดต้นกำลังนะฮะ power pack นะครับ PowerUnit นะฮะ เซตนี้ก็เข้ามา 2 ตัวนะครับ ตัวนี้ special หน่อยนะครับ ก็ เป็นปั๊ม High Pressure นะครับ ตัวนี้ทำ press ได้ถึง 270 บาร์นะครับ ถังความจุอยู่ที่ 85 ลิตรนะครับ มอเตอร์ ก็จะเป็นมอเตอร์ปั๊มจุ่มอยู่ในถังอย่างนี้นะฮะกรณีอุปกรณ์ที่ปลดออกมาก็จะมีติดตัวมาตามนี้เลยนะครับ นี่นะครับ หนึ่งตัวเป็นมอเตอร์ธรรมดานะครับ เป็น induction motor แต่ตัวนี้นะฮะพิเศษนิดนึงนะครับ เป็น มอเตอร์กันระเบิดนะครับ ตัวสีน้ำเงินนี่นะครับ nameplate ชี้แจงรายละเอียดไว้ครบเลยนะครับ ทั้ง 2 ตัวนะฮะก็เดี๋ยวรายละเอียดก็ทำไว้ให้ลูกค้าด้านบนโพสต์เลยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะฮะสนใจตัวชุด PowerUnit นะฮะขนาด 15 แรงนะครับ Pressure Max อยู่ที่ 270 บาร์นะครับ ถังความจุ 85 ลิตรนะครับ ก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ที่ Official Line ของทางร้านนะครับ